แอปพลิเคชันมือถือมีความจำเป็นยังไงบ้างกับธุรกิจในโลกปัจจุบัน เพื่อนๆรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้การมีแอปพลิเคชันบนมือถือไม่ใช่เพียงแค่ความหรูหราอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจทุกรูปแบบเลยทีเดียว ลองคิดดูนะคะ ทุกคนต่างใช้โทรศัพท์มือถือในการค้นหาข้อมูล ซื้อสินค้าและบริการ หรือแม้กระทั่งการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนและครอบครัว ถ้าธุรกิจของคุณไม่มีแอปพลิเคชันบนมือถือจะพลาดโอกาสในการเข้าถึงลูกค้าเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แอปพลิเคชันบนมือถือจะช่วยให้ลูกค้าของคุณเข้าถึงสินค้าและบริการของคุณได้ง่ายขึ้นอีกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหาร การจองบริการ หรือการซื้อสินค้าประเภทต่างๆ นอกจากนี้แอปในมือถือยังส่งการแจ้งเตือนเข้ามาในโทรศัพท์โดยอัตโนมัติ ช่วยให้คุณสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แอปที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี สามารถเพิ่มการมีส่วนร่วมกับลูกค้า สามารถกระตุ้นยอดขาย และสามารถทำให้ธุรกิจของคุณดำเนินไปได้อย่างราบรื่น แต่ไม่ใช่บริษัทที่พัฒนาแอปทุกแห่งที่จะเข้าใจว่าควรสร้างแอปยังไงให้ได้ผลจริง ๆ บางบริษัทพัฒนาแอปขึ้นมา แต่ไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ หรือไม่สามารถเชื่อมต่อกับผู้ใช้งานได้เลย
นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าลูกค้าจะต้องเลือกพันธมิตรในการพัฒนาแอปที่เหมาะสม ที่ Digital Agency Bangkok เรามีประสบการณ์กว่า 10 ปี ในการพัฒนาแอปมือถือ เราให้บริการพัฒนาแอป Android iOS และแอปข้ามแพลตฟอร์มในประเทศไทย เรามีความชำนาญในเทคโนโลยีมือถือทุกชนิด DAB สามารถช่วยธุรกิจของคุณ ให้เติบโตไปด้วยกันได้ตามเป้าหมาย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันเยอะๆนะคะ